สวัสดีครับกับผมนายสหรัตน์ เพ็ชราการ นักศึกษาชั้นปีที่สองสาขาวิชาภาษาไทย รหัสนักศึกษา หก สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ครับ วันนี้จะมาอ่านออกเสียงบทร้อยแก้ว เรื่อง ห้วงเวลาของรัตติกาลคู่สมุทรครับ หากคุณคิดว่าการที่คุณใช้ชีวิตอยู่ในตอนนี้ มันช่างโดดเดี่ยว เหมือนวาฬตัวเดียวใต้มหาสมุทรลึก ไร้คนที่คอยอยู่ข้างกาย ไร้คนที่คอยให้กำลังใจ ไม่มีใครมองเห็นตัวคุณ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ใช่แค่คุณที่เป็นอย่างนั้น อย่างน้อยคุณกับผมก็มีอะไรที่เหมือนกันหลายอย่าง งั้นเราลองมาเป็นเพื่อนกันไหมครับ โรคซึมเศร้า เป็นอาการของโรคที่เกิดจากจิตใจ โดยอาจจะมีสาเหตุมาจากเหตุการณ์ที่กระทบต่อจิตใจ หรือการอยู่ในสถานการณ์ที่สะเทือนต่อจิตใจและร่างกายเป็นเวลานาน วาฬ ห้าสิบสอง เฮิรตซ์ ผู้โดดเดี่ยว ถูกค้นพบครั้งแรกในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า โดยนักวิทยาศาสตร์ของสถาบันสมุทรศาสตร์วูดโฮล โดยเจ้าวาฬตัวนี้มีคลื่นเสียงที่มีความถี่สูงถึง ห้าสิบสอง เฮิรตซ์ ซึ่งโดยปกติแล้ว วาฬจะใช้คลื่นเสียงติดต่อกันที่ความถี่ สิบสองถึงยี่สิบห้า เฮิรตซ์เท่านั้น ด้วยเหตุนี้ทำให้เสียงของมันไม่สามารถส่งไปถึงเพื่อนวาฬตัวอื่นได้เลย ทำให้มันกลายเป็นวาฬที่โดดเดี่ยวนั่นเองครับ หลังจากที่นั่งฟังเสียงบรรยายจากรายการสารคดีสัตว์น้ำของช่องโทรทัศน์จนจบ ร่างเล็กรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เพราะตั้งแต่ตนได้เข้ารับการรักษาโรคร้ายนั้น ก็ไม่คิดว่าจะมีใครที่รู้สึกโดดเดี่ยวเหมือนกันกับตนอีกแล้ว แต่ตอนนี้กลับรู้ว่ายังมีวาฬสัตว์ตัวใหญ่ยักษ์ที่ก็รู้สึกเหมือนกันกับตน ไม่เป็นไรนะเจ้าวาฬ เรารู้สึกเหมือนกัน งั้นเรามาเป็นเพื่อนกันไหม ขอบคุณครับ